เรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกลำใหม่ล่าสุดของจีนที่ใช้จอดเฮลิคอปเตอร์ สามารถแปลงเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กได้อีกด้วย สื่อ South China Morning Post รายงานว่าเรือรบ Type ศูนย์เจ็ดห้า ของจีนมีความลับซ่อนอยู่ โดยนักวิเคราะห์กล่าวว่าเรือสะเทินน้ำสะเทินบกที่ใหญ่ที่สุดลำใหม่ของจีนลำนี้ ที่ใช้บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ แต่สามารถมีแพลตฟอร์มที่ทำให้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กไปพร้อมๆกันได้อีกด้วย แม้เครื่องบินจะยังไม่สามารถขึ้นลงตามแนวดิ่งเหมือนของสหรัฐก็ตาม เรือรบ ศูนย์เจ็ดห้า ลำใหม่ล่าสุดของจีนนี้ มีเครื่องหมายประจำเรือคือ สามสิบเอ็ด โดยเข้าประจำการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งตรงกับวันครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีของกองทัพเรือ ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน พร้อมกับเรือรบอีกสองลำ ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศกล่าวว่าตัวเลขสองหลักทำให้เรือลำนี้สามารถเทียบเคียงได้กับเรือบรรทุกเครื่องบินของประเทศ ซึ่งตามปกติแล้วหมายเลขประจำเรือจู่